นะพี่น้อง มาเฮ็ดอีหยังอัดคลิปกินแต่ตำบักกอ อัดคลิปกินตำบักกอล่อคนกินนำ ผู้ใดเป็นคนส่งตุ้มหูมาให้ยายนี้ ติดต่อยายนี้มาเนี่ยคลิปที่3แล้วเนี่ย คนเพิ่นส่งตุ้มหูมาให้ใส่เนี่ย งาม ติดต่อมาหายายนี้นี่เด้อ พี่น้อง ตำข่อยตำบักกอข่อยตำซั่ว ข่อยใส่อันบักสะตอแล้วก็เป็นผักอันนี้ไหมคะคือจังอันต้นนั่น ผักโอ้ข่อยก็ลืมซื้อมาแล้วก็ข่อยก็ใส่ผักอันนั้นนำ ผักชีลาว ซะสิคิดได้ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย มากิน ตำซั่ว บักบวบลวกบักแลดิดต้นหอม หัวหอมผักขาขาดบ่ได้ละข่อยบักสะตออยู่นี่เรียบร้อยแล้ว หอมแดง กินตำมันคิดอยากมันก็ยังได้กินตำบักกอ มันบ่อยากมันก็กินบ่ได้มันบ่แซ่บเนาะอยากกินแซ่บๆ แฟนคลับก็บอกกินตำบักกอซุมื้อเนี่ยมันกินบ่ได้พี่น้อง กินตำบักกอซุมื้อข้อยก็ตายซะแล้วเนาะ ระเบียงบ้าน เขาเจ้าอันปลูกต้นไม้จ้ะ ปลูกต้นไม้อพาร์ตเมนต์เนี่ยเคลียร์ออกหมดเลย มันเป็นหน้าร้อนเมืองนอก แถวยุโรปมันจะเข้าหน้าร้อนเลยเนี่ย ทุกข่อยเข้าหน้าร้อนแถวประเทศออสเตรเลียเข้าหน้าหนาว มันจะขึ้นกับนี้ สิประหยัดกินบักสะตอยล่ะ น้องฝ้ายแกะให้50ฝัก น้องฝ้ายคนสวย แกะให้ยาย 50 ฝัก โอ้ย <coughs> อ่อมเนื้อกินอยู่พี่น้อง อ่อมเนื้อกินกับบักบวบเนาะ ผักชี บักสะตอ โอ้ มันมื่นบักสะตอ หมากแรดิช รสชาติมันเฟียนๆ <coughs> ต้นหอม ใส่ซ้อนกินมันบ่แซ่บ กินส้มตำ กินขนมเส้น ใส่ซ้อนกินมันบ่แซ่บ กินบ่ปากบ่เว้า บักสะตอ มันมื่น อิ่มแล้วพี่น้อง หมดแล้วเด้อ บักเขือน่ะ อันนี้กันผักขา กินพวกเจ้าหิวนำ อย่ากินเลยเดี๋ยวมันสิอ้วน มันมื่น มันจับบ่ได้ เข้าช่องฟรีซเอามาล้าง หมดแล้ว คนก็กินได้แค่อิบเนาะพี่น้องเนาะ หมากแรดิชนะคะเนี่ย มันจะเป็นเฟี้ยนๆ ดอก ตอนนี้สวีเดนปลูกผักกินเอง คนไทยก็มี เพิ่นไปเช่าแปลง ปีละ 500 คน ปีละ 500 คน เป็นหม่องปลูกผักแหมจ้ะ หม่องปลูกผัก ผู้ใดอยากไปเช่าก็เช่าแปลงไผแปลงมัน ปีละ 500 คน มันเป็นที่ให้คนเช่าก็มี ปีหนึ่งเขาก็ปลูกผักได้กิน 4 เดือนหนึ่งเนาะ หน้าร้อนมัน 4 เดือน ปลูกผักได้กินอยู่ฤดูหนึ่ง แต่ข้อยบ่ไปปลูกดอก ข้อยบ่มีเวลา ข้อยเลี้ยงลูกข้อย ข้อยซื้อกินเอา ซื้อกินเอาจักหน่อยแฟนคลับก็เอามาให้กินนาน หน้าซัมเมอร์ แฟนคลับเอาผักมาให้กินหลาย ก็อย่างปีที่แล้วนะ แทบสิบ่ได้ซื้อเป็นเดือน เพราะข่อยบ่ได้ซื้อผักกิน ค่ะ ทำงานกินผัก หาเงินกินผักละ บ่ได้กินผักไทยข่อยตายพี่น้อง ข่อยกินผักฝรั่งมันบ่แซ่บ มันบ่มีบักสะตอ มันบ่มีเม็ดผักไทย เม็ดพริกไทย มันไม่มีชะอม มันบ่มีผักแปลกๆ ผักไทยเฮานี่มีผักแปลก กินผักอีตู่จั่งซี้ ฝรั่งบ่มีเด้อผักอีตู่ เฮามีผักอีตู่กิน เฮามีผักโหระพากิน ปลูกกินพี่น้อง เฮาอย่าไปซื้อเขากิน ปลูกไว้หม่องที่นิดๆหน่อยๆ ปลูกไว้ มีความสุขคือหยังเนี่ย ปลูกผักกินอยู่บ้านเฮาเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้น้ำบ่ไหลเนาะ น้ำบ้านเฮาบ่มี โอ้ อยู่บ้านทรมานคัก บ่มีน้ำอาบ อยู่แถวบ้านข่อย อยู่ชุมแพ ไป บ่แม่นข่อยบ่ได้อยู่ในเมืองชุมแพเนาะ โอ้ บ่มี ไปบ้านอีแม่ บ่มีน้ำอาบ บ้านเจ้าของอยู่ขอนแก่นในเมืองก็มีอาบอยู่ มันแล้ง ความหมายน่ะค่ะ มันบ่คือแต่สมัยแต่เฮาเป็นเด็กน้อย สมัยแต่เฮาเป็นเด็กน้อยเนี่ย อาบน้ำ คาบกระดอนค้อนกระเดียวอยู่ แต่ว่าน้ำบ่อดบ่อยากคือซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ความก้าวล้ำทันสมัยมันเกิดขึ้นจริง แต่ความก้าวล้ำทันสมัยแบบบ้านนอกเฮาน่ะ มันบ่ได้เกิดขึ้น มันต่ำลง ต่ำลง เฮาไปดึงเอาความอีสานบ้านเฮาน่ะ มาอยู่กับความทันสมัยกับเทคโนโลยีซุมื้อนี้พี่น้อง ชีวิตเฮาจะดี ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย